ตอนฟอร์ดอยู่นี่อยู่แต่บ้านเลยนะ
ไม่ขังขังอยู่บ้านไงไม่อยากเอาออกมา
เออเอา
เออ
ขังเขาใช้กับหมาแล้วก็ไม่ได้ใช้กับคนนะ
<laughs>
แรงมากนะไอ้ตาไอ้ตามบอกขังเหรอ
เจ๊เงินเข้ายัง
ยังไม่ได้เช็คเลยอ่ะทำไมอ่ะ
จริงเหรอพี่ตาได้ตั้งสามพันกว่าบาทนุ่น
เหรอ
อืม
โอเคเดี๋ยวได้หักเงินเดือนมัน
อ้าว
<laughs>
ไม่น่าบอกเลย
งานนี่
โอ้โหได้เยอะแล้วเนี่ย
มาแล้ว
ของเขาไม่เห็นเข้าเลยอ่ะ
เออทำไมของฟอร์ดยังไม่เห็นเข้าเลยเนี่ย
อืมช่องใหม่หรือเปล่า เป็นช่องใหม่หรือเปล่า
อ๋อช่องใหม่
ขอรบกวนถ่ายรูป
ไปสองคนเหรอ
ได้ค่ะ
ได้ไหมคะเดี๋ยวหนูแอบถ่ายตอนคุณแพรรี่ไลฟ์ก็ได้
ได้เลยค่ะ อ้าวเหรอคะ
เธอไปด้านหลัง
ไปสองคนเหรอครับ
เอาธรรมชาติเท่ากับเตรียมตัวก่อน ขออนุญาตขออนุญาตเตรียมสวัสดีค่ะ
นี่วิววิววิวทางนี้ก็ได้
ทำไมมันเยอะขนาดนั้นล่ะคะ ทำไมเดี๋ยวเก็บนี้ก่อนเก็บนี้ก่อนเก็บนี้ก่อน
เจ๊ไปเจ๊ไปสองคนเหรอ อ้าว
อะไรนะ
ไปสองคนเหรอ
มาหลายคน
ไหน
ไม่บอกหรอกเดี๋ยวรู้ว่ามา
อุ้ยทำไมไปสองคนล่ะ
ฮะ
ทำไมไปสองคนล่ะไม่ชวนแม่อารมณ์ไปด้วยล่ะ
โอ้ยแม่ไม่ไหว
เหรอ
แม่กำลังให้คีโมมาอยู่
อ๋อแม่เพิ่งให้คีโมมา
อ๋อกินน้ำ
ทานเลยค่ะกำลังร้อนๆเลยค่ะ
อุ้ยขอบคุณค่ะเดี๋ยว อันนี้ก่อน
มีแต่คนถามหาเลย
ตามหาอะไร
มีแต่คนถาม
ก็วันนี้ไงเดี๋ยวจะไปไงวันที่เท่าไหร่นะวันที่บอกเขาว่าเจอกันวันที่เท่าไหร่
สี่ใช่ปะ ยี่สิบห้าเจอกันยี่สิบห้า
ฮะ เจอกันวันที่ยี่สิบห้าบอก
เออ
บอกยายๆด้วยว่าเจอกันเดี๋ยวแต่งตัวสวยๆไป
<laughs>
ฮ่า
แก๊งฟันน้ำนมมีแต่คนถามเลย
เหรอแกงฟันน้ำนม
เออมี
น่ากินมาก
กินน้องโมเหรอโอ้ยกินน้องโมเหรอโอ้ย
อันนี้อันนี้เป็นไส้อะไรคะอันนี้
อันนี้เป็นเบคอนเห็ดผักโขมค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นหน้าปี้ศาจจะเป็นไส้กรอกรสเผ็ดนะคะ
โอ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ
ขออนุญาตเหมือนกันนะคะไม่ได้รบกวนแป๊บนึง
น่ากินน่าน่ากินมากเลยทุกคน เธอไว้เดี๋ยวพามานี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงหน้าวัดเขาสุกิม
โอเคครับ
น่ากินมาก พิซซ่าชอบกินพิซซ่าไหม
ชอบชอบกินคนถามด้วย
เหรอนี่นี่นี่ดูวันนี้ดูวันนี้
ไหนอ่ะ
นี่
อุ้ยน่ากินอ่ะมันคือเค้กปะ
อันนี้เป็นอะไรนะเป็นตัวนี้เป็นอะไรนะคะ
ช็อกโกแลตส้มค่ะ
ช็อกโกแลตส้ม
พี่ครับเขามีส่งตรงบุรีรัมย์ไหมครับหรือว่า
<laughs> มากินที่ร้านค่ะเขาไม่ได้มีบริการ ส่งตรงส่งอะไร
มีบริการเก็บเงินปลายทางไหมครับ
นี่อันเนี้ยเธอน่าจะชอบปกรณ์นี่
ไหนครับ
นี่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 อันนี้นี่นี่
อุ้ยแล้วเมื่อวานเธอเพิ่งไปกินอ่ะไอ้ไข่ยำสามไข่อ่ะอยากกินอ่ะ
อ๋อร้านอันนั้น อะไรวะชื่อร้านอะไรวะ
อ่าตำยำแซ่บอินเตอร์
ตำยำแซ่บอินเตอร์ค่ะ
อุ้ยอยากกินอ่ะ
ก็มาก่อนมาจันสิ ของกินเยอะ
<laughs> อ่ะเดี๋ยว เดือนหน้าไป
ฮะ
เดี๋ยวเดือนหน้าไป
โอเค
เออเดี๋ยวรอบนี้
ว่างค่อยมาว่างค่อยมาขายข้าวไปก่อนไม่ต้อง
โอเคได้ครับได้
ไม่ต้องแบบ
เพิ่งสั่งเหรอครับเพิ่งสั่งข้าวเหรอ อันนี้อย่าบอกนะว่าข้าวมื้อแรก
ไม่ใช่ถ่ายได้เลยนะพี่เอาได้เลยหนูแบบจอยๆอยู่แล้วได้เลย ได้เลยไม่ต้องไปรำคาญค่ะเอาเลยหนูชอบ
อย่าบอกนะว่าอันนี้เพิ่งเป็นข้าวมื้อแรกอะ
ชิวๆชิวๆฮะ
ข้าวมื้อแรกปะเนี่ย
ไม่ใช่อันนี้แบบพี่เจ้าของร้านเขาเขาทำมาให้พิเศษ
เอา เอาเหรอ
ใช่พี่เจ้าของร้านเขาทำมาให้
เดี๋ยวพาไปดูยายๆกำลังแบบนั่งห่อข้าวต้มอยู่แต่เธอก็ฟังไม่ออกหรอก
เออ อะไรนะกำลังนั่งอะไรนะ
นั่งห่อข้าวต้มอยู่
<laughs> นั่งของกระต้มเหรอ
นี่ เงี้ย
อ๋อเหรอคะต้องกินร้อนๆใช่ไหมคะ ยังไงอ่ะ
คุณหญิง ไหนยายใครบอกว่าอยากเห็นพี่แพรรี่นี่ นี่สวยไหมเออไว้
เออสวยยายจำไม่ได้หรอก ยายจำไม่ได้
เอออย่างเงี้ยข้าวต้ม
<laughs> อืม
เห็นในโทรศัพท์ทุกวัน
มันเตือนมันเต็งคลูน
เออโมเวนโอกสองรู้ว่า
บาท เออ ยายถามว่าพี่
ยายคะกินพิซซ่ากันค่ะ
ยายถามว่า ยายถามว่าพี่แพรรี่ไปตัดผมมาตอนไหน
แรงมาก อย่าเป็นล้อคนแก่คนแก่แล้วไหนแล้วไหนยายลื่นล่ะ
เออเดี๋ยวนะยายอยู่ไหน
ฮะ
ยายก็รู้จักเซลล์นะ
เออ
อ้าวนายยายลื่นเหรอ
ยายอาบน้
อ๋อยายอาบน้ำอยู่
อืม
ยายอาบน้ำอยู่ยายอาบน้ำอยู่
พรุ่งนี้มีอะไรบ้าง
พรุ่งนี้เขาก็จะ ทอดเออเขาเรียกว่าอะไรนะ เทศเทศพรุ่งนี้เขาเทศ
ฮะ
พรุ่งนี้เขาเทศ
อ๋อมีพระประเทศที่บ้านเหรอ
ใช่แต่ตอนแห่กฐินน่ะแห่ไปวันที่ยี่สิบห้า
อืม
ใช่
กี่โมงนะ
แปดโมง
เออ
แปด
ไปถึงวัดกี่โมงอ่ะเขากำหนดเขาถึงวัดกี่โมงอ่ะ
เอ่อถึงวัดประมาณ แปดถึงประมาณเก้าโมง
ฮะ
ถึงประมาณเก้าโมง
เหรอ
แต่ว่าวัดรอบนี้ไม่ไกลนะใกล้ นิดเดียว
ทำไมอ่ะ
เธอสามารถเดินเต้นได้นะ
อ่ะทำไมไม่ไปอ่ะ
<laughs> ก็ประมาณ ใกล้กว่ารอบที่แล้วครึ่งหนึ่ง
เหรอ
ใช่ พี่แพรรี่มาครับพี่แพรรี่มา
อืม
ไม่มาไม่ได้หรอกครับเพราะว่าพูดไว้แล้วเออ
ใครถาม
ด่าหนึ่ง status นะครับ
มีคนบอกว่าแม่กับลูกสาวเสือกค่ะ
<laughs>
<laughs> เสือกค่ะจะเป็นคุณแม่จะเป็นลูกสาวจะเป็นอะไรก็ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่
ไม่ใช่เรื่องของครอบครัวมึงนะคะ
เออนะครับ
อืมขอบคุณค่ะ
เผื่อค่ะเออ
ขยันเสือกจังเลยว่างเหรอคะ
เออ
ว่างเหรอคะเออว่างก็ไปหาอะไรทำแล้วลูก
ใช่เขาเป็นลูกสาวนะครับแต่ว่าคุณก็ไม่เป็นไม่ต้องยุ่งนะครับเรื่องบนเตียงของเขาเขาก็
อืม
ไม่ได้เอามาให้คุณมึงดูนะครับ
มันเป็นความไหลลื่นทางเพศค่ะลูก หนูต้องตื่นก่อนนะลูก
<laughs> ตลกวะ ทำไมพี่แพรรี่หล่อขนาดนี้เอ้า เป็นคนที่แบบสวยได้หล่อได้นะครับเออ
อืมถอดแว่นแล้วนะนี่มองมองเห็นชัดแล้วนะด่าได้ชัดแล้วนะ
อืม <laughs>
<laughs>
คนเยอะมากเลยนะเนี่ยคนมาช่วยงานเยอะมากนี่ขนาดยังไม่อันนี้นะยังไม่ได้แบบเริ่มงานเลยเนี่ย
เหรอ
เต็มเลย
จากคนต่างจังหวัดเขาดีอ่ะเขาแบบมีอะไรเขาช่วยกันอ่ะ
ใช่เนาะดีมากเลยอ่ะ
อืม
เออ น่ารักโอ้กินยั่วมากเลยอ่ะ
อืม อร่อยอ่ะพิซซ่าเขาแป้งเขานุ่มมากเลยอ่ะเออ
น่ากินอ่ะ
แล้ววิวดีมาก รอบข้างนี่คืออยู่ในสวนหมดเลยมีต้นทุเรียน มีอะไรใดๆอืมมีต้นทุเรียนมีแบบ
อะไรอ่ะ อ๋อไปล้าง คุยกับแฟนอยู่
เออคุยกับแฟนอยู่ ใครอ่ะ
พี่พี่พี่
สวัสดีค่ะ
เออ
<laughs>
ตลกมากตามีตาเดินมาถามฟอร์ดก็เลยถามว่าสัมภาษณ์หน่อยตากี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยงานกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็บอกแปดสิบเปอร์เซ็นต์เสร็จปุ๊บฟอร์ดก็เลยถามว่าเนี่ยเคยเห็นแฟนฟอร์ดหรือยัง
เออ
หน้าตาเป็นไงบ้างแกบอกว่าโอ้หล่อ <laughs> สรุปเคยเห็นปะเนี่ย
เออ
ตาอายุเยอะแล้ว
อืม งง
มีคนบอกว่างานบุญอย่าเพิ่งด่าค่ะ
แล้วงานบุญเดี๋ยวเพิ่งด่าโอเคค่ะ
<laughs> โอเค เตรียมเลยครับ
ทำไมใส่ใส่เสื้อทีมแพ้บอลล่ะ
อุ้ย เดี๋ยวฟอร์ดฟ้องพี่หมอก่อน
ทำไมใส่ทีมเยอะแยะมีให้เชียร์ทำไมไปเชียร์ทีมแพ้ล่ะงง
อืม
ไม่ชอบใส่ด้วยนะ
ใช่ชอบ
ทำไมใส่เสื้อทีมเป็ดย่างล่ะ
ทำไมล่ะครับ
เป็ดย่าง
แพ้แล้วมันเป็นยังไงฮะ
<laughs> ทำไมไม่เชียร์แมนยูล่ะ
เธอก็ใส่ลิเวอร์พูลนะ
ไม่ไม่ไม่ฉันเชียร์แมนยูแล้วฉันเปลี่ยนข้างแล้ว
ฮัลโหลพี่หมอ
ฉันเชียร์แมนยู
โพสต์ด่าหน่อยหนึ่ง
ฉันเชียร์แมนยูแล้วจ้า
อ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
ไม่เชียร์ลิเวอร์พูลจ้าแมนยู
ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
แมนยูทั้งใจ
ด่าไปเยอะแล้ว
เออ
เออนะครับ เดี๋ยวเจอกันวันที่
แมนยูท้ายตารางอ้าวมีคนบอกว่าแมนยูท้ายตาราง <laughs> แมนยูท้ายตารางอ่ะเธอกินหน่อยแล้วกัน
อู้น่ากิน
เอาไม่เหลือเหลือเดี๋ยวห่อกลับบ้าน ผลไม้ฉ่ำมากเธอนี่
หิว เนี่ยเดี๋ยวฟอจะไปเซเว่นในนี้แหละ
อืม
หิว บาปอะเนี่ยกินโชว์คนอื่นเขา
ช็อกโกแลตฉ่ำมากเลย
เออ
ชิ้นใหญ่ด้วย ชิ้นใหญ่จริง ดูดิ
ไหนเธอลองกินซิเลย เวลาเธอ
หมิวเตรียมทำไว้ลูกเดี๋ยวหนูต้องทำนะพวกเบอร์กระลงเบเกอรี่
เวลา เวลา เวลาเธอกินเธออ้าปากประมาณไหน
อ่าประมาณนี้แหละ แล้วเป็นผู้หญิงฉันปากเล็ก ฉันแบบ
หิวเลย อ๋อเท่านั้นเองโอ้
หืม
เท่านั้นเอง
เท่านั้น
น้องฟอร์ด
มีส้มด้วยมีเยลลี่ส้มด้วย
ดูน่ากินนะผลไม้มีสตรอเบอรี่ไหม
เนี่ย
มีนี่กำลังกินอยู่
เค้กสตรอเบอรี่แบบสตรอเบอรี่จริงๆอ่ะ
ดูน่ากินว่ะ
ไม่ห่อจ้าหมิวอ้วนลูกหนูจะมาห่ออะไรลูก
ใจอ่ะ แต่ใจอ่ะ
เดี๋ยวต่อไปพวกหล่อนก็ต้องนั่งทำกัน
ได้เดี๋ยวจะไปเป็นบาริสต้านะครับเดี๋ยวเอาข้าวของปกรณ์ไปขายด้วยนะครับ
ไม่ไม่ไม่โอ้ไม่เอาไม่เอา กูข้าวแพงไม่เอาหรอก
อุ้ยทำไมพูดอย่างนี้อ่ะ
คนจนเข้าถึงไม่ได้
ทำไมพูดอย่างนี้อ่ะแหมค่าส่งนี่คิดไปสามสิบบาทเองนะ
คุณแมรี่คะชิมอยากค่ะ อันนี้เป็นไอติมมะปี๊ดค่ะ
อันนี้อะไรคะ
อันนี้เป็นไอติมมะปี๊ดค่ะ
โอเคค่ะ
มีบ้านเราเลย
อืม
มาปี๊ดเลยนะคะนี่ไอ ไอติมมาปี๊ดอุ้ยหน้าตาทำไมดูน่าทานจัง
โอ้ยน่ากินมาก น่ากินมาก
อ๋ออันนี้ทำธีมอันนี้ด้วยหรือเปล่าคะเนี่ยใช่ปะฮาโลวีนใช่ไหมเออหนูมาอยู่ทำไมแบบที่จำมันมีแปลก
ตีมฮาโลวีนซะด้วย
เออเขามีธีมฮาโลวีนเธอ
ไม่มาด้วยเหรอคะ
อ่าฟอร์ดอยู่บุรีรัมย์ค่ะ
เขาแบบไม่อยากให้ไปครับ เขาเขาไม่ชอบให้
พี่เจ้าของร้านถามหาเธอเนี่ย
จริงเหรอครับแต่ถ้าไปรอบหน้าถ้าถ้าไปรอบหน้าผมขอเมนูนี้เลยนะครับพี่
มารอบหน้ามานะ
โอเค
ร้านขายทุเรียนที่นี่ได้
อ่ะ นี่กี่ไร่เขาเนี่ย
อืม
สิบกว่าไร่
สามสิบไร่เหรอคะโอ้โห
อื ม
เธอสวนทุเรียนเขาสามสิบไร่
จริงเหรอ
อืมปลูกอะไรบ้างคะหรือทุกอย่างเลยผสมกัน
โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ ตอบพร้อมกันแต่ตอบไม่เหมือนกัน
ทุเรียนใช่ไหมคะ หมอนทองไหมคะ
โอ้ที่นี่ก็จะมีทุกพันธุ์มีพวงมณีนกหยิบก้านยาว
อันนี้เป็นของเราเองนะอยู่ในพื้นที่เลยอะเล็กเก๋อะทำคาเฟ่ในสวนอะมันคือที่สุด
หิวเนี่ยพอจะไปตำส้มตำกินละ
หน้าทุเรียนนี่คนน่าจะเยอะนะลูกค้าน่าจะเยอะ
จอดรถ
ใช่มันนะว่าคนเข้ามาก็มาซื้อทุเรียนด้วยเลยด้วย
อืม
หน้าเดี๋ยวก็จะทำโล
เจ๊พร้อมไหมเนี่ยว่า
ไม่น่าใช่ไหมคะ
creator ประมาณร้อยชีวิตนะครับ
อะไร
creator ประมาณร้อยชีวิตนะครับอันนี้พูดจริงๆเลย
เอาได้เดี๋ยวแต่งสวยไปเต็มที่เลยให้แต่งเต็มที่ เดี๋ยวไปรออยู่ที่วัด
บ้านนี้ creator ประมาณหนึ่งร้อยนะครับพูดจริงๆไม่ได้โกหก
ฮะ
คนมาร่วมงานประมาณหนึ่งพันชีวิต creator ประมาณร้อยชีวิต
เดี๋ยวบอกพี่ตากล้องก่อน retouch ให้หนูด้วยนะคะ
<laughs>
อ่าไม่ใช่ เข้าแอปให้หนูด้วยนะ
อืม
เข้ามาเอ้ยพี่เขาถ่ายรูปเธอมา มีรูปสวยไหมเดี๋ยวหนูเอาไปลงเพจให้
เออ นี่ อันนี้เขา
ไปด้วยนะบอส
เดี๋ยวพาไปดู
หมิวอยู่บ้านเธอลูกโอ้ยพี่ตอนนี้พี่กระเป๋าแห้งมากเลยอ่ะ
ทำ นี่อันนี้เขากำลัง
พี่กระเป๋าแห้งมากเลยเธอก็เห็นว่าพี่จ่ายอะไรบ้างช่วงนี้
อันนี้เขากำลังเอ่อทำกับข้าวอยู่ นี่ เออ สวยไหมสวยไหม
สวัสดีค่ะ
เออเดี๋ยวเขามายี่ห้านี้
สวัสดีค่ะเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวแต่งสวยไปนะคะเดี๋ยวเจอกัน
นี่ เออ เดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยววันที่ยี่สิบห้าให้ถ่ายรูปทุกคนเลยเรียงแถวเรียงคิวมา
เอ
ฟอร์ดเตรียมหาบไว้ให้ด้วย
อะไรนะ
เตรียมหาบไว้ให้ด้วยเดี๋ยวจะแบบ
ได้ได้เดี๋ยวเตรียมไว้ให้ นี่
ต้องมีหาบนะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่แม่สวัสดีทุกคนเลยค่ะ
เออ เออ
อย่าห่ออาหารกลับบ้านกันนะคะ
เออ อืมเห็นไหมคนเยอะมาก
ฟอร์ด บอกเขาว่าอย่าห่ออาหารกลับบ้านนะ
<laughs> เจ๊ติดเซลล์แล้วเนี่ย ติดเซลล์แล้วเนี่ย
อย่าห่ออาหารกลับบ้านนะคะแนะนำกินที่บ้านงานนะคะขอบคุณค่ะ
ตลกอ่ะ
ก็ชอบห่ออ่ะคนนี้
คนละหิ้วคนละหิ้วอย่างเงี้ย
ไม่ไหวนะเออ
เออ
อย่าห่อนะอย่าเหมือนเจ๊ปอนะอย่าเป็นโรคหอบนะ
นี่เลยอะแบบนิ้วพองอ่ะ
อย่าเป็นโรคหอบ
พี่แพรรี่ถือกินโชว์ไม่หยุดเลย
เฮ้ยรถตู้ครั้งครั้งที่แล้วไปกี่บาทวะไอ้หมิวครั้งที่แล้วไปบุรีรัมย์รถตู้กี่บาท
โอ้ไม่ใช่หมดเยอะหรอรอบที่แล้วอ่ะ
คันละหมื่นเหรอ
โอ้โห ไป
หรอ ใช่เหรอคันละหมื่นเองเหรอ
ไม่ใช่มารอบที่แล้วทั้งหมดเป็นแสนไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่อันนี้พูดถึงแค่ค่ารถ
อ๋อ
พูดถึงแค่ค่ารถ
มีชุดคู่ยังครับ โอ้ยจะให้พอใส่ชุดไทยเหรอ <laughs> ให้พอใส่ชุดไทยคู่พี่แพรรี่เหรอ ไม่มี มีแต่ชุดขาวนี่แหละคอปก
เออแต่งชุดไทยสวยๆสิ จงกระเบนอะไรอย่างงี้ไปไปหาครูอะไรนะครูอะไร
ให้ฟอร์ด ครูออยเหรอ
เออกฐินไงให้มันแบบแบบลุกแบบอ่าคุณหลวงเข้าวัดอย่างงี้ทำบุญ
เออว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูก่อน เดี๋ยวไปดูก่อน
จะได้แบบชุดไทยมันจะได้แบบเออถ่ายรูปจะได้แบบ
เออเนาะเดี๋ยวไปถามครูออยก่อนว่ามีหรือเปล่า
ก็เหมือนรูป
อืม
เอ ไอ อ่ะ
จะได้ไม่ต้องเข้าเอไอ
เออว่ะ <laughs>
หลังๆไม่มีรูปจริงแล้วใน
นี่เดี๋ยว เดี๋ยวฝากไปถามเลย
หลังๆไม่มีรูปจริงแล้ว
นี่เลย
เอ ไอ ช่ำ
แบบเนี้ย
นี่นี่แบบนี้นี่ประกรณ์นี่ที่ เอ ไอแต่งให้นี่นี่
ไหนขอดูก่อน
นี่เห็นไหมเข้าวัดเนี่ยเห็นไหมล่ะ
อ๋อเออ แบบนี้ได้อยู่นะ เธอใส่ชุดเธอใส่ชุดสีอะไรล่ะฝอจะไปหาดู
นะ เสื้อสีขาวแหละเสื้อสีขาวผ้าถุงอาจจะเดี๋ยวดูผ้าถุงอาจจะใส่สีเดิมสีชมพูสวยๆนั่นน่ะวันที่ทำบุญน่ะ
อืมอืมได้ได้เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปถามก่อน
วันที่ออกพรรษา
ฟอร์ดต้องนุ่งโจง โอเคได้ได้ครับ เดี๋ยวไปหาดูอันนี้แหละเดี๋ยวติดต่อครูไปก่อน
อืม นครนายกรออยู่พวกหล่อนก็ตื่นกันบ้างเถอะจะไปแต่เที่ยวแต่เที่ยว
ใครอ่ะ พี่หมิวเหรอ
ลูกน้องฉัน จะไปแต่เที่ยวแต่เที่ยวกัน
ลูกแกหล่อนะ ลูกแกหล่อนะเจ๊
อ่ะก็หล่อได้พ่อไงดีไม่เหมือนแม่
เออฟอร์ดอึ้งอยู่อะเฮ้ยลูกพี่หมิวจริงเหรอ
ถ้าเหมือนแม่ก็ลำบากอยู่ อืม ดีหน้าตาไปทางพ่อหมด
ฟอร์ด ฟอร์ด stun ไปสองวันอ่ะ ฮะ ลูกพี่หมิวเหรอ
อืม เด็กมันหน้ามันเหมือนพ่อ
อ้าว
งง งงมาก
บ้านบุญช่วยครับ ที่เดิมเลยพี่มาครับ มาม่วนจอยด้วยกัน ชั่วโมงหนึ่ง
กดตะกร้าเลยเอา
อืม ใช่ โอ้ยหิวเลยอ่ะเดี๋ยวไปตำส้มตำกินดีกว่า เธอเดี๋ยวเขาจะฟอร์ดจะลงไลฟ์แล้วนะ
เอาก็ไปสิ
เดี๋ยว เดี๋ยวเขาจะลงไลฟ์แล้วนะเธอ
เออ
เออบ๊ายบาย
หาอะไรกินไปบาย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 
เจอกัน เดินทางปลอดภัยนะครับอ่ะยังไงลุงเหนียวถ่ายรูปนี้ ถ่ายรูปนี้ โอเคอ่ะนี่ creator มาแล้วครับ
แค่นี้
creator มาแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตไปถ่ายรูปกับ creator ก่อนนะครับ
บาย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 